สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ของแอมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในช่องทางของ YouTube เนาะห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆออฟโรดในโทนสีดำตัดสีแดงแบบคันที่อยู่ด้านหลังของน้องนี่เลยนะคะ นั่นคือรุ่นของ SPORT นั่นเองนะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกียร์ หก สปีดค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เรียกได้ว่าให้กำลังแรงบิดมาแบบจุใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าแต่ง ตามที่ลูกค้าต้องการทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาในโซนของด้านบนค่ะ หล่อเท่ออฟโรดไม่เหมือนใครนะคะ นั่นคือสกู๊ปฝากระโปรงทำเป็น สาม สีแบบนี้นะคะ สีดำด้านตัดสีดำเงา แล้วก็เสริมหล่อด้วยมามาสแตงที่เป็นสีแดงแล้วก็คีบสีแดงด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดลงมาค่ะ โทนสีดำแบบนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีแดงออกมาในสไตล์ของออฟโรดหล่อมากแล้วก็โดดเด่นมากๆ ไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ นั่นก็คือตัวกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ พื้นของเขานะคะจะเป็นสีโทนแดงทั้งหมดเลยนะคะ ชุดสีของตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นโทนเดียวกับตัวพ่นสีเดียวกับสีรถยนต์เลยนะคะ ตัวชุดสีอันนี้แล้วก็จะ ทนมากๆด้วยนะคะ ไม่หลุดไม่ร่อนแน่นอนนะคะสำหรับตัวพื้นที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษทำเป็นสีดำตัดแดงด้วยนะคะ ไฟ mini light ตัวนี้เป็นแสงสีส้มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่หล่อแล้วก็เท่ไม่แพ้กันนะคะ ในโซนของกันชนด้านหน้าอันนี้บอกเลยว่าเราเปลี่ยนโครงเดิมยกโครงเดิมออกให้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ เปลี่ยนชุดเดิมของเขาออกให้แล้ว ยัดใส่ด้วยกันชนหน้าเหล็กของของ Outlander ค่ะ มีไฟ double light เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เน้นเล่นลายในสไตล์ของเหลี่ยมออฟโรดแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถเลือกใส่ชุดแต่งได้ทั้งหมดนะคะ ว่าจะเป็นของ Outlander หรือจะเป็นของ Hammer นั่นเองนะคะ เพราะว่าชุดเหล็กพวกนี้นะคะ มีการรับประกันในตัวสินค้าให้อยู่แล้วนะคะ มีการ สามารถทนแรงประทะได้ด้วยเช่นกันนะคะ ห่วงลากจูงใส่เพิ่มขึ้นมาให้เรียบร้อยค่ะ แข้งด้านใต้กันเศษหินดินทรายแบบนี้นะคะ ไม่เข้าตัวเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับตัวแข้งด้านใต้ที่พ่นเป็นสีแดงให้ทั้งหมดนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านี้ นะ ยังใส่เป็นสติกเกอร์ลายสีแดงตัดสีดำแบบนี้นะคะ เล็กกลางใหญ่อันนี้เรียกได้ว่าเล่นสเต็ปของลายสติกเกอร์ได้อย่างลงตัวมาก และที่สำคัญค่ะซุ้มล้อนี่เลย เป็นซุ้มล้อสีแดงล้วนทั้งหมดนะคะ เน้นโทนแดงทั้งหมด ไม่มีสีดำแซมเลยนะคะสำหรับตัวซุ้มล้อเป็นแบบหมุด หก นิ้วหมุดสแตนเลสตัวนี้ค่ะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ติดเป็นหมุดหลอกเพิ่มเติมขึ้นมาให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งขาดไม่ได้นะคะ ขาดแม็กยางชุดนี้ไปจะไม่มีความออฟโรดในตัวรถเลยนะคะ นั่นก็คือตัวแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ยางขอบ ยี่สิบ ยางของเขาเองเป็นยางของ Cross Leader ซีรีส์ที่ใส่ให้นะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ยาง เอ็ม ที นั่นเอง ยกด้านหน้า สอง นิ้วค่ะ ด้านหลัง สอง นิ้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้ด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อรักษาลดการกินหน้ายางนั่นเองนะคะ จัดชุดยกให้หน้า สอง หลัง สอง นะคะ แล้วก็แม็กก็เป็นคุมโทนสีแดงลายวายแบบนี้ด้วยนะคะอ่าไม่พอเพียงเท่านั้น รุ่นนี้นะคะยังตัดสติกเกอร์ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ด้านหน้าเป็นม้า ด้านข้างก็เป็นม้าทะยานแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวหนังสือ คนพ่นยาแบบนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ มีฟอนต์มาให้เราตัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะสำหรับฟอนต์ที่เป็นคำว่าคนพ่นยานะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ บันไดข้างที่มาในสไตล์ของดำแดงมียี่ห้อเดียวนะคะ ที่เน้นโทนแดงจัดโทนแดงแบบนี้ค่ะ คือของยี่ห้อ ที ดับเบิลยู ไอ มีไฟตรงบันไดให้ด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองนะคะ เป็นไฟที่สามารถทำให้เราเห็นเวลาเราก้าวขึ้นรถนั่นเองนะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุดของ ที ดับเบิลยู ไอ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแพนไปตรงสติกเกอร์นะคะ จะเป็นโทนแดงตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยนะคะ ก็ยังจะคงเป็นเส้นสายของสไตล์สีแดงอยู่นะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ถึงยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์โทนแดงแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ แนวออฟโรดแบบนี้ sport bar หลังเหล็กของ Hamer นะคะ รุ่นแขนยาวคู่แบบนี้กำลังสุดฮอตยอดฮิตเลยอยู่ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดฮอตยอดฮิตมากจริงๆนะคะ มีให้พี่ๆเลือกหลายแบบหลายสไตล์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรง A หรือว่าจะทรงขาเดี่ยว หรือจะเป็นขาคู่มีไฟเบรกดวงที่สาม อันนี้ทำให้รถด้านหลังเห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นเวลาเราเบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ เสริมความหล่อด้วยตัวครอบกระบะฝาท้ายแบบนี้นะคะ ฟอนต์ของเขาจะเป็นสีแดงตัดดำนะคะ เน้นคุมโทนแดงตัดดำเหมือนด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ส่งมาถึงด้านท้ายเลยเนาะแล้วก็คำว่า Ranger นูนออกมาจากตัวบอดี้เดิมนะคะ เพราะว่าเวลาเราดูจากด้านท้ายเนี่ยท้ายรถเราจะดูใหญ่ขึ้นบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามีตัวครอบแล้วก็มีคำว่าอะคริลิกนูนเพิ่มเติมขึ้นมาและที่สำคัญค่ะ กันชนท้ายเหล็กของ Hamer ตัวเดิมๆของเขานะคะ ถอดทิ้งเลยใส่เป็นกันชนท้ายของ Hamer รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ รถคันไหนที่มี เซ็นเซอร์ก็จะเว้าตำแหน่งของเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถเอาไปใส่วินลากเรือได้ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ กันชนท้ายเหล็กของ Hamer เดี๋ยวน้องพาไปดูภายในนิดนึงค่ะ โอเค ภายในนะคะดุดันหล่อ สปอร์ตนะคะ ตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะคะ เน้นภายในเบาะของเขาจะเป็นเบาะดำนะคะ จะตัดความสปอร์ตด้วย สีของ เพดานด้านบนนะคะ จะเป็นออกสีขาวตัดสีดำนั่นเองนะคะ จะทำให้ภายในดูสว่างแล้วก็ดูโล่งแล้วก็ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวภายในอันนี้ body ห้องผู้โดยสารแล้วก็ห้องผู้ขับขี่นะคะสำหรับตัวพวงมาลัยเองค่ะ เป็นพวงมาลัย e-pass นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ น้ำหนักเบาจะ หนักตามความเร็วรถของเรานั่นเองนะคะ คุณผู้หญิงสามารถใช้งานได้ง่ายจริงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าพวงมาลัยเบาแล้ว รถจะล่อนนะคะ อันนี้รถเราถ้ามีความเร็วเพิ่มมากขึ้น พวงมาลัยเราก็จะ หนักตามความเร็วของรถนั่นเองนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ เป็น Push Start ด้วย มีไฟสูงต่ำออโต้ มีไฟหน้าออโต้นะคะ แล้วก็มีตัวปรับแสง dimming หน้าจอด้วยนะคะ แล้วก็จอกลางเองเป็นจอขนาด แปด นิ้วค่ะ สามารถรองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto ได้ด้วยแบบไร้สายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีระบบ Ford Pass เข้ามาช่วยแล้วนะคะ สามารถเช็คตำแหน่งของรถยนต์ได้ เช็คตำแหน่งน้ำมันเครื่องได้ เช็ค ปลดล็อกรถได้ สตาร์ทรถ สตาร์ทรถในระยะไกลได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวเบาะหนัง สปอร์ตออฟโรดจริงๆนะคะ มีโลโก้คำว่าสปอร์ต ประทับอยู่ตรงแผ่น พิงหลังด้วยนะคะสำหรับคำว่าสปอร์ตเป็นหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีดำ ให้อีกต่างหากนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ออฟโรดมากจริงๆนะคะ ใครพลาดไม่ได้แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถในสไตล์แต่งแบบนี้ค่ะออฟโรดแบบนี้ แล้วก็จัดชุดสีที่เป็นสีโทนแดงแบบนี้นะคะ ในอีกหนึ่งคันนะคะที่จะเป็นตัวเลือกให้พี่ๆได้เลือกใช้กันนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยคลิปนี้ชอบกดไลค์นะคะ ใช่กดแชร์ไปให้แอมด้วยในช่องทางของเพจ Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเบอร์ติดต่อไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์หกสี่ ค่ะ สองเก้าหก สี่เก้าหกสี่ นะคะ แอมฟอร์ดค่ะ